คนเดียว เอาผ้ามา
วันนี้เป็นวิชาอะไรครับ
คณิตศาสตร์วันนี้จะเรียนคณิตศาสตร์เตรียมไว้หรือยังที่บอกอ่ะ เตรียมไว้ยังคะ
เป็นเวลา
เกี่ยวอะไรบ้าง
เตรียมอะไรอ่ะ ครูให้เตรียมอะไร
ดินสอ
อะไรอีก
ด้วย
สี
ใช่ สี
เพราะว่า ตอนนั้นแม่
หนังสือ เปิดเลย หน้า64เปิดเลยค่ะ
หน้า60
ป๋อเปิดกล้องด้วย
หน้า64
ถามครูที่ครูเห็นไหม ถามที่ครูเห็นไหมครับ
สวัสดีครับป๋อ จะนอนหรือยัง
ไม่เห็นต่อเลย
อย่ายุ่งกับมาม่า ไปทำ
ไม่รู้
อ้าว
อ้าวต่อ
เตรียมมาหรือยังเปิดเลยหน้า64จะเรียนแล้วเนี่ยรีบเรียนรีบนอนเร็วๆ
เปิดแล้วค่ะ
ป๋อเปิดยัง
เรียนผมยังเปิดแล้วครับ
เดี๋ยว
หน้า
นี่มาเลย
ทีละนะชื่อเล่นชื่ออะไรนะคะไหนบอกครูดิครูลืมแล้วอ่ะ
ไม่คืออะไร
คลิปสนุก
เอ้ยมันนานแล้วมันนามสกุล
ชื่อเล่นยาวจังชื่อคลิปสงวน
อ๋อ
ชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรชื่อเล่นชื่ออะไร
อ๋อชื่อเล่น ทีละนัท
อ้าว ชื่ออัมบัสครับ
ชื่อวัดครับ
ทำดีๆดิ
ชื่ออะไรนะ
ชื่ออัมบัส
อัมบัส อ่ะ เปิดหนังสือหน้า64แบบฝึกหัดหน้า64เปิดยังคะชี้ที่คำสั่งที่2วงกลมที่มีเลข2เห็นไหมคะ
ครับ
อ่านเลยชี้แล้วอ่านตามครูนะ2
สอง
สอง
เล่าเรื่องจากภาพ
เล่าเรื่องกับห้า
เรา
ให้เป็น อ่านด้วย
เล่า
ได้ยินเสียงครูป่ะ ได้ยินไหม
ให้เป็น
ให้เป็น
ได้
สถานการณ์การบวก
สถานการณ์การบวก
โอเคเก่งมาก
การบวก
เขาบอกว่าให้เราเล่าเรื่องจากภาพ ตอบคำถามครูก่อนว่าในหน้านี้มีภาพกี่ภาพ
สองภาพ
สองภาพ เราจะเริ่มดูที่ภาพด้านบนนะคะ ในภาพด้านบนเห็นอะไรบ้างไหนบอกครูดิเห็นอะไรบ้าง
มีเด็ก
มีเด็ก
มีคนผู้หญิงว่าชาย
มีคน ผู้หญิงผู้ชาย
ห้าคนครับ
คน คราวนี
ห้าคน
้เราจะมาพูด เป็นประโยคประโยคไป สมมุติว่าเดี๋ยวก่อนอื่นถามก่อนเมื่อเช้าทำการบ้านหรือเปล่า
ทำครับ
ทำวิชาภาษาไทยทำยังคะ
ทำครับ
ทำนะภาษาไทยหน้า
หนูไม่ได้ทำ หนูไม่ได้ทำเพราะว่า
ภาษาไทยหน้าที่เท่าไหร่นะ47ใช่ไหม47จะมีประโยคด้านล่าง รู้จักประโยค
แม่
วันนั้นรู้จักคำไปแล้ว เดี๋ยวตอบคำถามครูก่อนวันนั้นเรารู้จักคำไปแล้ว ถ้าครูพูดว่า ดินสอ
ดินสอ
ครูพูดว่าดินสอ
สอง
ดินสอเนี่ยมีกี่พยางค์วันนั้นเรียนไปแล้ว ดินสออ้าว นับนิ้ว
สอง
ออกเสียง
สอง
ดินสอ มีกี่พยางค์สองพยางค์เนาะ
สองพยางค์
สองพยางค์อ่ะ ถ้าพูดว่า ไม้บรรทัด มีกี่พยางค์ไม้บรรทัด ไม
สี่พ้ยางค์
บรรทัด เอาใหม่ ไม
ห้า
้ บรรทัด
หก
บรรทัด
สาม
สามพยางค์เนาะมีสามพยางค์อ่ะ ทีนี้ถ้าเกิดว่า
พยางค์
ครูพูดว่า ดินสอ รู้
ดินสอ
รู้ไหมเกี่ยวกับใคร ดินสอนี่เกี่ยวกับใคร รู้ไหมครูพูดถึงใครหรือยัง พูดหรือยัง
พูดแล้วครับ
พูดแล้วเหรอ <laughs> พูดถึงใครอะ พูดถึงดินสออย่างเดียวเนี่ย ฮะ ยังไม่ได้พูดถึงใครเลย พูดถึงแค่ดินสอ แต่ถ้าครูเปลี่ยนใหม่ ครูพูดว่า ครู มี ดินสอ เอาใหม่นะ ถ้าดินสออย่างเดียว ยังไม่เป็นประโยค แต่ถ้าครูบอกว่า ครูมีดินสอ เป็นประโยคแล้ว อ่ะ ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไม่ใช่ครูแล้วเป็นป๋ออ่ะ ป๋อมีดินสอ แบบนี้เป็นประโยค แต่ถ้าครูพูดว่า
ดินสอ
ป๋อมีดินสอเป็นประโยค ถ้าครูบอกว่า พีรณัฐมีไม้บรรทัดแบบนี้คือเป็นประโยคเข้าใจไหมคะ อ่ะคราวนี้เรากลับมาดูที่ภาพแรกของเราในหน้าเดิมหน้า64เมื่อกี้บอกว่าเห็นอะไรในภาพนะ
เป็นอะไร
เห็นเด็กใช่ไหม
ผู้หญิงผู้ชาย ครับ
เห็นเด็กอ่ะ
เห็นเด็กห้าคน
คราวนี้เราจะมาพูดเป็นประโยคประโยคนะ พูดประโยคแรก เราจะพูดถึงเด็กผู้หญิงก่อนอ่ะพูดว่าอะไรได้บ้าง มีอะไร
ไหนบอกครูดีว่า ไหน
มีเด็กผู้หญิง
มีเด็กผู้หญิง
กี่คน
เด็กผู้หญิง
หนึ่งคน
หนึ่งคน
เราได้ประโยคแรกแล้วคือมีเด็กผู้หญิงหนึ่งคน แล้วมีอะไรอีก ในภาพมีอะไรอีก
แล้วมีเด็ก
ในภาพมีอะไรอีกอ่ะ นอกจากเด็กผู้หญิงหนึ่งคนมีอะไรอีก
มีเด็กผู้ชาย
มีเด็กผู้ชาย
สี่
เท่าไหร่
สี่คน
สี่คนอ่ะ คราวนี้เราได้สองประโยคแล้ว ประโยคแรกคือมีเด็กผู้หญิงหนึ่งคน ประโยคที่สองคือ มีเด็กผู้ชาย
สี่คน
สี่คนได้สองประโยคแล้ว อ่ะคราวนี้เราจะมาพูดถึงประโยคที่ทำให้รวมกันก็คือ มีเด็กทั้งหมด กี่คนนะ
ห้าคน
คน
มีเด็กทั้งหมด5คนทีนี้เดี๋ยวดูภาพนิดนึง
มีเสืออยู่หนึ่งตัว
ไม่มีในภาพนะ อ่ะ
เอาฝอออกครับคุณครู
คะ เห็นภาพไหม เห็นภาพที่ครูแชร์
เห็นภาพไหมลูก
เห็นครับ
ไหมคะ เห็นนะ
ยังไม่เห็นฝอ
เห็นประโยคไหมคะ
เห็นครับ
เห็นครับ
มีเด็กผู้หญิงหนึ่งคนเห็นประโยคสีฟ้าไหมคะ เห็นไหมเอ่ย
ครับ
เห็นนะ กับเด็กผู้ชายสี่คน
เด็ก
มีเด็กผู้หญิงหนึ่งคน
เห็น
ยกนี่
มีเด็กผู้หญิงหนึ่งคนกับเด็กผู้ชายสี่คน
ชายสี่
สี่ คน
มีเด็กทั้งหมดห้าคน
ห้าคน
ทีนี้
คน
จำได้ไหมเวลาเราจะเอามาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์อะ เราเอาอะไรมาบ้าง เอามาแต่ตัวเลขใช่ไหมคะ
ใช
ในโจทย์
่
มีตัวเลขอยู่สามตัวเลขก็คือมีหนึ่งมีสี่แล้วก็มีห้า ก็คือเราก็จะเอามารวมกันเป็นหนึ่งบวกสี่เท่ากับ ห้าแบบ
หนึ่งบวกสี่ก็เป็นห้า
นี้ เออ คราวนี้เราลองเปลี่ยนมั่งถ้าเราไม่พูดถึงเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชาย เราจะพูดแบบไหนได้อีกอ่ะ เด็กผู้หญิงเขาทำอะไรอยู่
แต่เด็กผู้หญิงทำอะไรอยู่
เล่น
นั่งชิงช้า
อ่าใช่ถูกต้องอบัสพูดถูกเด็กผู้หญิงอ่ะเขานั่งชิงช้าอยู่แต่เด็กผู้ชายนั่งไหม
เด็กผู้ชายทำอะไร
ไม่นั่ง
ไม่ได้นั่งยืนอยู่เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพูดอีกแบบหนึ่งก็พูดได้ว่าเล่าจากภาพเนี้ยเล่าได้อีกแบบหนึ่งว่า
ยืน
มีเด็ก นั่งชิงช้าหนึ่งคน มีเด็กยืนอยู่อีก
เจ็ด
สี่คน เพราะฉะนั้นจะมีเด็กทั้งหมดห้าคนแบบนี้
ห้าคน
อ่า คราวนี้ เด็กๆเห็นไหมประโยคสีอะไรหายไป
สีแดงครับ
เก่งมาก สีแดงหายไป ก็คือประโยคที่เป็นผลรวมเนี่ยหายไป อ่ะเดิมเนี่ยมันมีอย่างนี้ก็คือมีเด็กผู้หญิงหนึ่งคนแล้วก็มีเด็กผู้ชายสี่คนประโยคที่เป็นส่วนรวมคือสีแดงประโยคสีแดงเนี่ยหายไป เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ให้ประโยคสีแดงมาเนี่ย แสดงว่าเขาว่าอยากจะถามเรา ก็สามารถเอามาตั้งคำถามได้ว่า มีเด็กผู้หญิงหนึ่งคน มีเด็กผู้ชายสี่คนอ้าว รวมกันแล้วเป็นเท่าไหร่นะ เขาก็จะถามแบบนี้ว่า
ห้าคน
เออ เขาก็จะถามว่ามีเด็กทั้งหมดกี่คนแบบนี้เราก็ต้องเอามารวมกัน ก็คือเขากำลังถามเรา เราก็มารวมกัน คราวนี้ เราลอง ไปดูภาพที่สอง ภาพที่สองเป็นภาพรถ แตกต่างกันยังไงอะรถอะ
มีรถกระบะสามคัน
เด็กๆมองด้านซ้าย ไหน
รถยนต์
ไหนยกมือซ้าย
สี่
ยกมือซ้าย
รถยนต์สี่คัน
เออ
ด้านขวามีสี่
ใช่ ก็คือด้านซ้ายเนี่ย
รวมกันเป็นเจ็ดครับ
ด้านซ้ายเป็นรถกระบะทั้งหมดเลย แต่ด้านขวาเป็นรถอะไรคะ ด้านขวา
เป็นรถกระบะ
รถที่ด้านขวา
รถเก๋งสี
อ๋อ
ด้านขวาเป็นรถเก๋งมือขวาอยู่ไหนด้านขวาเป็นรถเก๋ง ด้านซ้ายเป็นรถกระบะ เพราะฉะนั้นเวลาพูดถึงเนี่ยมีรถกระบะ3คันมีรถเก๋ง4คันรวมกันก็คือมีรถทั้งหมด
รถกระบะ
7 คัน
ห้า
บวก1 ถึง
เจ็ดคัน
10คล่องยังเก่งมากบวก1ถึง 10คล่องยัง1บวกอะไรได้ 10 1บวกอะไรได้10
ยัง
1 บวกอะไร 5
เฮ้ยใช่เหรอ
เก้า
จำได้ไหมให้ไปชูนิ้วหดนิ้ว
เก้าครับ
เก่งมากบอกเก่งมากจำได้ไหมให้ไปชูนิ้วหดนิ้วมาจำได้เปล่า ชู10 หายไป 1เก่งมากชู10หายไป1ก็คือ1บวก9ได้10ชู10หายไป2ก็คือ2บวก8ได้10ใช่ไหม
จำได้ครับ สี่
ตอนนี้ต้องบวก 1ถึง10คล่องแล้วนะ
สิบ
เก่งมากป๋อกลับไปฝึกเยอะๆพี่นะ อ่ะ คราวนี้ ครูมีภาพตัวอย่าง ภาพเป็นภาพอะไร กระอะไรกระเป๋า มีกระเป๋า กระเป๋าแบบที่หิ้วหิ้วสีน้ำตาลกี่ใบคะ ในภาพเห็นกี่ใบ
ห้าครับ
5 ใบ
5ครับ
กระเป๋าสีน้ำตาลมี5ใบ ตรงเนี้ยมันเปรียบเหมือนประโยคสีน้ำเงินจำไว้นะเราจะต้องจำสีน้ำเงินสีเขียวสีแดงนี้ให้ดีเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปใช้ในโจทย์ปัญหาเยอะแยะเลย
ไปไหน ไม่ต้อง
คราวนี้ มีกระเป๋าหิ้ว5ใบมีกระเป๋าลาก3ใบ5บวก3เป็นเท่าไหร่
ห้าบวกสาม
5 บวก3
มีอยู่5 แล้วเอา5ไว้ในใจชูขึ้นมา3
ห้า สาม
5 แล้ว6
หก
7
เจ็ดแปด
6 7
แปดครับ
8
เก่งมากเก่งมากมีกระเป๋า8ใบ
8
เขาถามว่ามีกระเป๋าทั้งหมดกี่ใบตรงคำถามตรงเนี้ยเป็นประโยคสีแดง คราวนี้มาดูใหม่ คราวนี้เขาไม่ให้ประโยคสีแดงมา
ยังค่ะ
เขาไม่ให้ประโยคสีแดงมาให้เราคิดเอง เขาบอกว่าขายของมือสองวันแรกได้เงิน4บาทสีเทาๆตรงนี้เป็นเหรียญบาท4บาท วันที่สองได้6บาท
ได้10
อ่า
สี่
เอาหกในใจบวกสี่
หกไว้ในใจบวกอีกสี่
เออหกไว้ในใจเออ
เจ็ดแปด
เอาไป หกแล้วอะไร
หกแล้วเจ็ด
หกเอาไว้ในใจชูขึ้นมาสี่หกแล้ว
แปด
นี่ไง
สี
อ้าว
่
เจ็ด
แล้วก็
แปด
ได้10
เจ็ด
เก้าสิบใช่ได้10
เจ็ด แปด เก้าสิบ
อ่ะครูรู้แล้วว่าได้10แต่ว่า ฟังครูใหม่ เขาให้ประโยคสีน้ำเงินมาว่าขายของวันแรกเนี่ยได้4 บาท ขายของวันที่สองได้6 บาท เขายังไม่ได้ถามเราเลยเขาให้เราคิดคำถามเอง จะถามว่าอะไรดีอ่ะ ถามว่าอะไรดี
บอกครู รวม
สิบครับ
รวมเป็นเงินกี่บาท
อ๋อง่วงแล้วอ่ะครูเห็นหาวแล้วอ่ะ
ของ วันแรกได้4 บาทวันที่สองได้6 บาท
อ่าเขาบอกว่าวันแรกได้4 บาทวันที่สองได้6 บาทเขายังไม่ได้ถามเราอย่าเพิ่งตอบเดี๋ยวครูจะช่วยแต่งประโยคคำถามก่อนเขาถาม เราจะ ประโยคสีแดงหายไปเห็นไหมคะ
อุ้ยไม่หรอก
เห็นไหมว่าประโยคสีแดงหายไป
มันเป็นเงินกี่บาทครับ
เก่งมากเขาจะบอกว่า ได้เงินทั้งหมดกี่บาทพอเขาถามแบบนี้เราถึงจะตอบได้แต่ถ้าเขายังไม่ได้ถามเราจะไปตอบทำไมอ่ะเขาแค่บอกเราเฉยๆว่าวันแรกอะขายได้4
ได้
บาทวันที่สองขายได้6 บาทอยู่ดีๆเราไปบอก 10 บาทได้ไงเขายังไม่ได้ถามเลยต้องรอให้เขาถามก่อน
แล้วก็ บอกว่าได้ทั้งหมดกี่บาท
เออเพราะฉะนั้นคำที่จะถามก็คือได้เงินทั้งหมดกี่บาทถ้าเขาถามแล้วเราค่อยตอบว่า10 บาท อ่ะคราวนี้
สิบบาท
เออไปดูรูปต่อไป เด็กผู้หญิงกำลังทำอะไร
ไม่เห็น
ไม่เห็นเหรอ
อ่ะ
เด็กผู้หญิง
มาแล้ว
ครับ
กำลังทิ้งใบไม้
เออกำลังเก็บใบไม้เขาบอกว่าในถุงเห็นถุงไหม ในถุงเนี่ย
เห็นครับ
มีใบไม้แห้งอ่ะอยู่7 ใบ อันนี้เขาบอกเฉยๆนะเขาถามยัง
ถามยังยัง
เขาถามยัง
ยัง
ยังเขาบอกเฉยๆเขาบอกว่าในถุงเนี่ยมีใบไม้แห้ง7 ใบ เก็บ ใส่อีก2 ใบ เขาบอกหรือเขาถาม
เขาบอกอ่ะบอกหรือถามเก็บใส่
เขาบอกหรือเขาถาม
บอก
ถาม
ยังไม่ได้ถามบอกเฉย
บอก
เขาบอกเฉยๆเขายังไม่ได้ถามเขาบอกมาสองอย่างแล้วคือในถุงเนี่ยมีใบไม้7 ใบ แล้วก็เก็บใส่ไปอีก2 ใบเขาบอกมาสองอย่างเขายังไม่ได้ถามนะ เขาจะถามว่าอะไรดีอ่ะ
เขาถามว่าอะไร
เขาจะถามว่าอะไรดีอ่ะ
เนี่ย
กี่ใบ
ไปแล้วเก็บ ไป คำถามต้องเป็นคำถามว่า
เออ ประโยคสีแดงหายไปอ่ะเขาจะถามว่าอะไรดีอ่ะ
มีมันไหม
รวมเป็นใบไม้กี่อัน
ที่บ้าน
รวมเป็นใบไม้กี่ใบได้ถามแบบนี้ก็ได้รวมเป็นใบไม้กี่ใบอ่ะถามแบบไหนได้อีก
กี่บาท
ถามแบบไหนได้อีก
อ๋อ ได้72
เฮ้ยมั่ว
ยังไม่ได้ให้รวม ให้ถามก่อน ไหนถามซิจะถามว่าอะไรดี
ค่ะ มันมีประโยคบอกเล่านี่ฟังก่อนเนี่ยมันมีประโยคบอกเล่าว่าในถุงใบไม้เจ็ดใบต้องเก็บ
ในถุงมีใบไม้กี่ใบ
ใบ
อ่า
ว่าไงดี
เมื่อกี้ป๋อถามว่า จะมีทั้งหมดกี่ใบก็ได้หรือ
ก่อนถามว่า
จะได้ใบไม้กี่ใบก็ได้หรือเด็กผู้หญิงเก็บใบไม้ทั้งหมดได้กี่ใบก็ได้ถามได้เยอะแยะเลย อ่ะในนี้เขาถามว่ามีใบไม้แห้งทั้งหมดกี่ใบ
ได้ด้วย
อ่ะคราวนี้เขาถามแล้วตอบได้เลยมีทั้งหมดกี่ใบ
9ใบครับ
เก่งมากมี9ใบถูกต้อง อ่ะ คราวนี้เราจะมา ดูหน้า65เดี๋ยวทำข้อนี้จบแล้วไปนอนละ อ่ะ
ง่วงนอนครับไปล้างหน้ามาครับ
อ่ะมาเปิดหน้า7เอ้ยหน้า65เห็นภาพในภาพเนี้ยเป็นต้นอะไรรู้จักต้นหอมไหมเนี่ย
หลุดดูต้นหอมไม่ดี
คน
รู้จักต้นหอมกับผักชีไหมที่ใส่ในก๋วยเตี๋ยวเราอ่ะรู้จักไหม
ครับ
อ่า
รู้จักครับ
เนี่ยคือภาพคือในกระถางนี้นะ เขาอะเอามา เล่า
ปีอะไรเงี้ย
เขาเอาภาพเนี้ยมาเล่าประโยคแรกสีคือสีฟ้านี้เขาบอกว่า มีต้นหอม2ต้น
ต้นหอมสองต้น
อ่า อันนี้คือประโยคสีฟ้านะต่อไปประโยคสีเขียว ต้นผักชีกี่ต้นอ่ะ
ต้น
ผักชีต้น
ต้นครับ
6ต้นต้นผักชี6ต้น เขาถามเราว่า
หกต้น
เห็นประโยคสีแดงเปล่า
นะ
เห็นครับ
เขาถามเราว่ามีต้นหอมและต้นผักชีทั้งหมดกี่ต้น
ไม่ใจ
8ครับ
อ๋อเก่งมากเลยมี8ต้นคราวนี้เราจะเอา สีฟ้า
ได้แต่
หยิบสีฟ้าขึ้นมาเลย เอาสีฟ้าวงเหมือนครูเลยนี่วงแบบนี้
สีฟ้าขึ้นมา
ลงแล้วครับ
อ่า สีเขียวด้วยวงเหมือนครูเลย
หนูยังไม่ได้
สอง
วงกลมเลย
สีแดงด้วยวงเลย
สีฟ้าก็วงไปแล้วนะ
อ่ะ
สีเขียวสีเขียว
เดี๋ยว
วงแล้วครับ
โอเค วงครบแล้วนะ คราวนี้มาดูข้างล่างมันมีช่องว่าง ชี้ตรงดำๆตรงนี้ ตรงโจทย์ถามตรงนี้ โจทย์ถามมีต้นหอมและต้นผักชีทั้งหมดกี่ต้นเขาถามแบบนี้ คราวนี้เราจะบอกเขาละ โจทย์บอกมีต้นหอม 2ต้น
ไว้
ใส่เลข2เลย
ใส่เลขสอง
มีต้นหอม 2ต้น
นี่
ช่องว่างแรกใส่เลข2เลย
เดี๋ยว
เดี๋ยวเขายังไม่ได้ถามว่าให้เติมก่อน ต่อไปบรรทัดต่อไป มีต้นผักชี ช่องว่างของบรรทัดที่2ใส่เลข6เลยค่ะ
ต้นครับ
ต้น
มีผักชี6ต้น ต่อไป เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ เขาเขียนว่าประโยคสัญลักษณ์ จำได้ไหมประโยคสัญลักษณ์คือเอาแต่ตัวเลขมา จากข้างบนได้เลขอะไรมาบ้าง
เลขมา
สอง
เลข
ได
บวกหก้
หก
สองบวกหก
สอง
สองบวก
ได้ 2 6
ได้2กับเลข6มา เอามาเขียนเลยค่ะ
2 บวก 6
เอา 2 บวก 6เท่ากับเท่าไหร่อ่ะ
ได้เท่ากับ 8 8
ครับ
8 8คือตอนนี้เลขมันน้อย
เขียนประโยคสัญลักษณ์ด้วย
เราดูรู้ แต่ด้านล่างมาดูด้านล่างนะ
ต้องเขียนว่าสองบวก เอาเร็วๆ
มาดูด้านล่าง สมมุติว่าเลขมันเยอะ
เขียน
เราบวกไม่ถูก ให้เราวาดภาพเอา เข้าใจไหมคะ ให้วาดเป็นวงกลมเอา มีอยู่2ก็วาดไป2ก่อน เอาอะไรมาบวก เอา6มาบวกก็วาดไปอีก6แล้วก็นับรวมกันทั้งหมด มันก็จะได้8
สีเขียวอ่ะ
สามอัน
วาดรูปตามครูเลย
ว่า
วาดรูปตามวงกลมวงกลมวงกลม
ต้นหอมสองต้น วัดกี่วง
2
สอง
2วาดไป2สีฟ้าวาดไป2 วงก่อน
ค่ะ แล้ว
แล้วก็สีเขียวมาวาดอีก6วง
ผักชี
ฝึกนึกเป็นภาพไว้ เวลาเจอเลขที่มันมากเนี่ย เราจะได้พอนึกออก
ครบแล้วพ่อ
อ่ะมี ลองดูก่อน
อ่ะ ด้านล่างมีคำว่าตอบ มีต้นหอมและต้นผักชีทั้งหมด
กี่ต้น
กี่ต้น
แปด
ค่ะ เติมเลข8เลย เติมเลข8เติมเลข8โอเค
แปด
วันนี้พอแค่นี้ก่อน ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ครูรู้ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยๆเรียนไป เพราะว่าเรื่องโจทย์ปัญหาเป็นเรื่องยากแล้ว วันนี้มันเย็นไปหน่อย ง่วงนอนแล้ว ใช่ไหม ให้ไปนอนก่อน
หนูยังไม่ได้ทำภาษาไทยเลย
ฮะ
ยังครับ
ยังไม่ได้ทำภาษาไทย
ยังไม่ได้ทำภาษาไทย อ่ะ เดี๋ยวค่อยไปเก็บทำแล้วก็ส่งมาเรื่อยๆ ครูยังไม่หมดเวลารับ ครูยังรับอยู่ วันนี้พอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นวันที่1 เราจะเริ่มทำ ชิ้นงานที่ครูแจกให้ไป แต่ว่าเดี๋ยวดูอ่านในไลน์ก่อนว่าเราจะเริ่มทำใบไหนก่อนนะคะ ชิ้นงานที่ให้อ่ะส่งให้ตรงเวลา เพราะว่า มันมีกำหนดของมัน มันจะไม่เหมือนงานรายวัน ชิ้นงานส่งให้ตรงเวลางานรายวันรอได้ แต่ชิ้นงานส่งให้ตรงเวลา นะคะ แล้วเจอกันใหม่เป็นวันเสาร์แล้วกันเนาะ เนาะ
โอเคครับ
ค่ะ เป็นวันเย็นๆแบบนี้ไม่สะดวก เพราะว่าง่วงนอน ใช่ไหม เป็นวันเสาร์แล้วกัน เอาไว้วันเสาร์เจอกัน
สะดวกครับ
สวัสดีค่ะ สะดวกอ่ะ <laughs> เห็นหาวตั้งหลายที
โทรศัพท์ได้ไหม
อ่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันวันเสาร์
ครับ
สวัสดี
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 ครับ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ